สวัสดีค่ะ Wan Wiwanviva นะคะ ก็มาพบกับมินนี่เอา <laughs> ขอแบบน่ารักหวานๆนิดนึง ก็จะมา พูดแบบสิ่งที่มีประโยชน์มากเลย ก็คือจะมาสอนนวดทางด้านต้นคอตรงเนี้ยค่ะ ตรงนี้เนาะ ตรงเนี้ย ตรงแบบกลางๆ แล้วค่อนไปแบบ เชื่อมกับไหล่หน่อยอะไรอย่างนี้ ก็คือมันจะ ช่วยให้เราผ่อนคลายมากเลย เรามาลองทำกันดีกว่า เพื่อความไม่เสียเวลา โอเคนะ ให้เห็นด้านข้างดีกว่าจะได้เห็นเนาะ ก็คือท่าแรกท่า step แรกเลยก็คือ ยืนมันจะ work กว่านะคะ ให้ยืน อันนี้คือนั่งทำให้ดูเนาะ ก็ประมาณนี้เสร็จแล้วก็ หันหลังเหมือนจะไปมองก้นตัวเองอะค่ะ แต่ว่าบ่านี่คืออยู่ในแนวระนาบเหมือนเดิมเนาะ ก็นับหนึ่งถึงสิบนะคะ อยู่กับตัวเองผ่อนคลายทุกส่วนนะคะ เหมือนพยายามมองแบบให้ตรงนี้เป็นในนี่เนาะ ให้ไม่เป็นเส้นตรง แต่ว่าหน้าพยายามก้มไปมอง มองก้นตรงนี้เราจะได้ตึงช่วงเนี้ยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเหมือนเป็นการนวดตรงต้นคอด้วย step สองนะคะ ก็คือมองเอนประมาณยี่สิบห้า ยี่ขอโทษสี่สิบห้าองศา เฉียงเฉียงหน่อยเนาะ ก็ขึ้นไปประมาณนี้ เสร็จแล้วก็ นับหนึ่งถึงสิบนะ เป็นการผ่อนคลายที่เราก้มเมื่อกี้นะคะ แล้วก็